สวัสดีค่ะ เราชื่อเมล หรือที่รู้จักในชื่อยืนยังเซนะคะ ก็คือจะมาพูดเรื่อง เรื่องทั้งหมดอะกับพี่ไม้ อะ ก็คือเรื่องแรก รู้จักพี่ไม้ได้ยังไงใช่ไหม ก็คือตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นก่อนเปิดเทอมมสามละมั้ง ช่วง ก่อนเปิดเทอมได้ไม่กี่อาทิตย์เอง ไปเปิด YouTube แล้วไปเจอ playlist playlist หนึ่ง เป็น playlist Minecraft Roleplay ซีซั่นหก ตอนนั้นนั่งดูของทุกคนเลย ดูเพลินมากจนไปสะดุดกับปฐมบทของลูซิเฟอร์ แล้วก็แบบความประทับใจแรกเลยนะ คือเสียงพี่ไม้หล่อมาก ก็เลยปฐมบทก็น่าสนใจ เสียงก็หล่อก็เลยเก็บไว้ แล้ววันนั้นก็เป็นวันแรกด้วยแหละที่รู้จักกับคำว่า Minecraft Roleplay จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็รู้จักมาปีหนึ่งแล้ว ก็ค่อนข้างนาน แต่มันก็ผ่านไปเร็วมาก ช่วงนั้นน่ะ เป็นช่วงที่เรามีปัญหาเรื่องเพื่อนพอดี แล้วก็บวกกับปัญหาเรื่องเรียนด้วย แล้วก็ปัญหาครอบครัวอีก อืมเรียกได้ว่าเป็นจุดที่ตกต่ำที่สุดของเราเลยแหละ แต่ว่าก็เลยแบบไปหาอะไรดูอะไรคลายเครียดหน่อย การบ้านเยอะไม่อยากทำมันไม่ได้ว่างแต่ว่า มัน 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 มันเครียดอะ ก็เลยหาอะไรผ่อนคลายหน่อย แล้วก็เลยได้เจอกับพี่ไม้นั่นแหละ แบบช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตกต่ำของที่สุดของเราใช่ไหม แล้วมันก็บังเอิญว่าเป็นช่วงที่ตกต่ำที่สุดของลูซิเฟอร์เหมือนกัน แบบเกินอะ แล้วคือช่วงนั้นมีปัญหาหลายเรื่องใช่ไหมล่ะ พอ พอได้ดูพี่ไม้อะ กลายเป็นว่าเรื่องที่เครียดอะ แทบจะลืมไปหมดเลยอะ แบบมันดูเวอร์ แต่มันเรื่องจริง คือแบบตอนนั้นพี่ไม้เป็นความสุขเดียวของเราสุดๆอะ ดีใจมากๆที่ได้มาเจอจริงๆ แต่ถึงแม้ตอนนั้นจะรู้จักพี่ไม้ได้ไม่นาน แต่เหมือนพี่ไม้เคยพูดถึงซีซั่นสองในไลฟ์ซีซั่นหกสักอันหนึ่งละมั้ง และทีนี้ก็เลยไปหาซีซั่นสองในช่องแต่ไม่เจอ แล้วเหมือนถ้าพี่ไม้ไม่ได้พูดช่องเก่าช่อง โฟร์ เอส ออกมาเองก็เหมือนจะมีคนพิมพ์ในแชทอยู่ ก็เลยไปเจอ แล้วทีนี้ก็เลยไปตอนนั้นตอนนั้นซีซั่นหกยังไม่จบด้วยซ้ำนะ แต่ก็ไปดูซีซั่นสองด้วย ดูไปพร้อมๆกัน สนุกมาก ดีเกิน ดีที่สุด แล้วพอดูซีซั่นสองจบใช่ไหม ก็ดูซีซั่นสามต่อเลย ทั้งที่ซีซั่นหกยังไม่จบ คือดูเร็วอะ ไม่ได้ข้ามนะ แต่ดูเร็ว แล้วพอได้ดูซีซั่นสามใช่ไหมก็คือแบบ โดนฮาวตกตั้งแต่แรกเจออะ แบบ กลายเป็นว่าตอนนั้นน่ะ ดูจนไม่เป็นอันทำอะไรเลยแหละ ก็ดูไปการบ้านก็ตามบ้างไม่ตามบ้างเรื่องอื่นก็ปล่อยวางอะ กลายเป็นว่าตอนชีวิตตอนนั้นดูดูดีขึ้นเยอะเลยอะ แล้วก็ต่อไป รู้จักแอดมินคนไหนบ้างเอาจริงเราอะรู้ชื่อเขานะแต่เราไม่รู้หรอกเขาทำอะไรบ้างอะไม่ไม่ค่อยอยู่ในแชทอะเวลาดู story ก็จะดูแค่ story ต่อให้โบก็จะดูอะก็คือแทบไม่เปิดแชทเลยคือดูทุกไลฟ์ทันทุกไลฟ์แต่ว่าไม่พิมพ์แชทเลย นั่นแหละ ต่อไปก็เป็น fan art ใช่ไหม fan art อะเยอะมากเลยแหละ ก็คือจะมี เออกี่งานแล้วนะจำไม่ได้เหมือนกัน แต่งานแรกอะเป็นงาน How How ซีซั่นสามตอนนั้น ตอนนั้นไม่รู้นึกอะไรอยู่ปกติเป็นคนใช้นิ้ววาดใช่ไหมล่ะวาดรูปอะ ไม่รู้นึกอะไรอยู่ถึงใช้ปากกาวาดและลายเส้นมันคนละลายเส้นกับลายเส้นนิ้วเลยแหละ แต่ก็ทุกทุกภาพมีลายเซ็นนะจ๊ะ รูปแรกเป็นรูป How ซีซั่นสาม วาดก็วาดแบบวาดแบบปล่อยจอยอะวาดแบบวาดวาดไปอะ แต่ก็รู้สึกว่าออกมาได้ดีอยู่แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือน How เท่าไหร่ มีเลือดด้วยแหละ เป็นภาพที่แอบ dark นิดนึง มั้งนะ ต่อไปก็จะเป็นภาพเจ็บ เจ็บโอ้ยลิ้นพันเจ็ดเจ็ดเลขเจ็ดบาปเจ็ดบาปอืม มีครบทุกคนเลยแต่ว่าเป็นภาพที่ร่างไว้แล้วแต่ไม่ได้วาดไม่ได้วาดต่อเพราะ เพราะดองอืม แล้วก็ต่อมาเป็นรูป ฝีตาสามพี่น้องจ้ะ เซจิฮาวโรเวน่า แล้วแล้วไม่รู้นึกอะไรอยู่ แปะวันครบรอบวันตายไว้ด้วยอืม แต่ว่ารู้สึกว่าวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่รู้สึก รีบวาดไปเกินอ่ะนั่นแหละ อ่าแล้วก็รูปต่อมา เป็นจีบิ ที่ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงซีซั่นหกแล้วก็มีเจลเบรกโฮมเฮลและเบต้าเทสเตอร์ จริงๆตอนแรกไม่มีรูปไม่มีรูปเจลเบรกหรอก แต่ว่ามาวาดทีหลังแล้วก็เอาไปเบียดกับฮาวซีซั่นสามอ่ะกลายเป็นว่ารูปมันอยู่แปลกๆฮาวนั่งกินไอติมแตงโมส่วนอีก ส่วนฮาวเจลเบรกก็คือยืนข้างๆกันอ่ะ นั่นแหละ ต่อไป ไหนนะ เป็นรูปของ ฮาวและมาเจต้า ฮาวมีหางแมวด้วยแหละ น่ารักมาก ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะแต่แบบชอบมากชอบมากชอบคู่นี้ น่าจะเป็น อืมคือชอบคู่นี้อ่ะ คือเป็นเป็นครั้งแรกที่ที่ที่ไม่ให้ จิมคู่กับฮาวแต่ให้มาเจ เอ็มเจคู่กับฮาวแทน นั่นแหละ ต่อมา เป็นรูปฮาวใส่ชุดบันนี่ อันนี้โคตรชอบภูมิใจมาก อุอิโคตรขาวเลยแหละอุอิอุอิอุอิ วิ อืม ต่อไปต่อไปต่อไป เป็นรูป ฮาวกับจิมซีซั่นสาม ตอนแรกจะทำแอนิเมชัน ไม่ไม่เชิงแอนิเมชันหรอกแต่เป็นภาพแบบเป็น story เขาเรียกว่า storyboard หรือเปล่านะ เพราะอะไรประมาณนั้นน่ะแต่สุดท้ายก็ขี้เกียจ แล้วกลายเป็นว่าไม่รู้คิดอะไรเหมือนกันลงสีทับเส้นนั่นแหละ อืม แต่เป็นรูปที่ภูมิใจมากตอนแรกจะใช้เป็นปกนิยายปกฟิกเกด้วยแหละแต่ว่า ก็ใช้รูปอื่น เป็นรูปที่เหมือนลบไปแล้วอ่ะ ต่อไป รูปเบลลามี่ เบลลามี่เป็นคนเดียวเลยนะที่เราให้อยู่ซ้ายอ่ะคนอื่นขวาหมด คนอื่นปัดขวา มีแค่เบลนะคะที่เราให้อยู่ซ้าย แต่หล่อตอนนั้นหล่ออ่ะมันหล่อเกินแพ้ทางคนแบบนี้อ่ะ ต่อไปต่อไป เป็นเซอร์คัส เป็นเซอร์คัสยุคบุกเบิกมีกันอยู่แค่สามคนหนึ่งตัว มีเฟลิกซ์เจเตอร์เคนโตะและฟูเกต้า เป็นรูปที่ ลงทุนมากเลยนะ ตั้งใจวาดสุดๆแต่แบบทุกคนก็ไม่ค่อยมีท่าทางอะไรเท่าไหร่เพราะมันคิดไม่ออก แปดชั่วโมงอะอืม ต่อไป ต่อไป เป็นเฟลิกซ์และแม่ ก็เหมือนพี่ไม้เคยพูดพูดไว้หรือเปล่าว่าตัวเฟลิกซ์อะไม่ชอบพ่อแม่ก็เลยวาดออกมาประมาณนี้ แบบ มันมีอีกรูปนะนี่ ไปเรียนเปียโนได้แล้วเฟลิกซ์ ท่านแม่ข้าไม่ แต่สุดท้ายก็ยอมไป มันดูเจ็บแปลกๆอะแต่ก็ภูมิใจที่วาดออกมานั่นแหละเป็นรูปที่ใช้เล่นกิจและได้ยศมาด้วยแหละ และรูปสุดท้ายรูปของเราเลนคนสวยของเรานั่นเองค่ะ เราเลนสวยมาก ภูมิใจ แต่รูปมันอะหน้าทรงผมแปลกๆนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่าไปตอนตอนวาดอะ ดูดูแบบจากในไมสกิน Minecraft ไงแล้วก็แทบจะ ไม่ได้ดูแบบที่เป็นที่คนอื่นเขาวาดกันเลย ก็เลยวาดตามใจอ่ะ นั่นแหละ แต่ว่าลอเรนสวยมาก ภูมิใจมาก อืม fan art ก็หมดเท่านี้ อ๋อ แล้วก็มี fic อยู่นะ ฝาก fic หน่อยละกัน เฮ้ๆ มา เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ อันแรกเป็น Jailbreak X Haitini เอ๊ะ ไม่ขึ้นอ่ะ แป๊บนึง อ่ะ นี่แหละ มา นี่รูปฮาวที่ว่าลบไปแล้ว แต่ก็มีรูปแค่เนี้ย นั่นแหละ เออ จริงๆ ตอนแรกมันมีหลายตอนมากเลยนะ แต่สุดท้ายก็ rewrite ใหม่ เพราะว่ารู้สึกว่าแต่งได้ไม่ดีเท่าไหร่ ก็หวังว่าจะชอบกันนะ ส่วนอีกเรื่องเป็นฮาวแซมมี่ อันนี้ภูมิใจสุดๆ ชอบ ชอบคู่นี้สุดแล้ว เพราะว่า <coughs> เพราะว่าฮาวอยู่กับใครก็ขวาใช่ไหม แต่พออยู่กับแซมอะ อยู่กับแซมอะ แล้วดันซ้ายอะ แบบสุดยอดจริงๆนะ มีแล้วแปดตอน ไม่ได้ขยันแต่งเลยจริงๆ แต่ แต่มันชอบจริงๆอะ ก็เลยแบบแต่งแบบแต่งเรื่อยๆอะ ชอบเลย นามปากกาก็ชื่อแล้วนั่นแหละ ยืนยังเซ มันมีนิยายที่แต่งจบไปแล้วด้วยแหละ แต่ก็ผลงานก็มีแค่นี้แหละ ต่อไปในเรื่องของติดตามพี่ไม้แล้วได้รับอะไรบ้างเหรอ ก็จะมี อืม มัน มันหลายอย่างเลยแหละ คือเราบอกไปแล้วใช่ไหมว่าตอนที่เราได้เจอพี่ไม้อะ เรามีปัญหาเรื่องเรียน แล้วเราดันมาเจอตอนนั้นพอดี ก็ได้รับตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยแหละ ได้รับความสุข ความสนุก ได้เห็นในสิ่งที่เรา เราไม่เคยได้มาก่อนอะ ได้ความสุข ได้ ถ้าให้พูดมันจะแปลกๆเลยแบบ เหมือน เหมือนได้รับความรักจากสตรีมเมอร์คนหนึ่งอะ ทั้งที่เป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยได้มันจากเพื่อนหรือจากครอบครัวเลย ด้วยซ้ำ ซึ่งมันอาจดูน้อย อาจจะไม่ได้มีหลายอย่างขนาดนั้นหรอก แต่ทุกอย่างที่ได้มา มันยิ่งใหญ่สำหรับเราจริงๆนะ มัน มันดีเกินจริงๆ พี่ไม้อะได้มอบความสุขให้เด็กคนหนึ่ง เป็นเด็กคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไป แค่อาจจะไม่ได้มีความสุขเท่าที่ควร แต่ตอนนี้หนูได้มันจากพี่แล้วนะ ถ้าพูดต่ออีกนิดมันจะเป็นประโยคที่อยากจะบอกพี่ไม้แล้วแหละ งั้นก็เข้าช่วงสุดท้ายเลยแล้วกัน ก็คือ สิ่งที่อยากจะบอก ถึงพี่ไม้ ใช่ไหม น่าจะเป็นช่วงที่ยาวที่สุดเลยแหละ เพราะว่ามันเยอะจริงๆ หนูอยากขอบคุณมากๆจริงๆ ทุกสิ่งที่ หนูได้เจอพี่ไม้อะ มันทำให้ หนูกลายเป็นคนที่สดใสขึ้นจริงๆ เมื่อก่อนเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดมากและ ไม่ไม่อยากบอกใครเท่าไหร่ ถึงตอนนี้จะยังไม่ได้บอกใคร แต่ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยวางได้บ้าง เริ่ม คิดมากน้อยลง เพราะกำลังใจที่พี่ไม้ให้หนู หรือให้เซชินทุกๆคนนั่นแหละ พี่ไม้เป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้หนูเครียดน้อยลงหลังจากที่กลับมาจากโรงเรียน ไปบางไปโรงเรียนบางครั้งมันก็มีงานเต็มไปหมด บางทีมีงานกลุ่มแล้วหนูไม่ได้ไปโรงเรียน เพื่อนก็เอาคนอื่นเข้ากลุ่ม ตอนนั้น หนูไม่ได้รู้สึกดีเลยที่ถูกเพื่อนทิ้ง แต่พอไปคุยกับเพื่อนพยายามคุยแล้ว เพื่อนก็บอกเพื่อนไม่ได้ทิ้ง แต่พอถามหาเหตุผลเพื่อนก็ตอบ แบบบ่ายเบี่ยงไม่ได้สนใจเราขนาดนั้น เคยแล้วก็เคยไปแซวเพื่อนเล่นๆ สรุปโดนเพื่อนทำร้ายกลับมา แล้วพอเราอะไปตบเขากลายเป็นว่าเป็นเราที่ผิด ก็กลายเป็นว่าตอนนั้น เหมือนถูก กล่าวหานั่นแหละ ไม่ได้รู้สึกดีแต่ทำอะไรไม่ได้ เวลามีปัญหากับเพื่อน เขาเคลียร์แล้ว เขาเคลียร์กับเราแล้ว เราก็เคลียร์กับเขาแล้ว แต่ มันเคลียร์ไม่หมด มันเคลียร์ไม่หมดเลย แต่เราก็ไม่อยากรื้อฟื้นมันขึ้นมาอีก กลายเป็นว่าสุดท้ายเราก็เก็บไว้จนเป็นผลเสียต่อตัวเองอะ เราเคย อยากทำร้ายตัวเอง แต่พอได้เจอพี่ไม้กลายเป็นว่า เราก็รักตัวเองกลายไปแล้วอะเรารักตัวเองมากขึ้นจริงๆ พอหนูได้เจอพี่ไม้ หนูก็ทำให้ พี่ไม้ทำให้หนูรู้ว่า วันนั้นก็ไม่ได้เป็นวันที่แย่ขนาดนั้น แต่มันกลับกลายเป็นว่าเป็นวันที่ดีไปมาก ดีมากๆด้วยซ้ำ แม้พี่ไม้จะบอกว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเล่นได้ไม่ดี แต่สำหรับหนูพี่ไม้เล่นดีมาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง ทั้ง cutscene ทั้ง story ไหนจะเพลงอีก ทุกอย่างมันดีมากๆ ดีจนไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้เลย เอาจริงๆ หนูเสียดายมากที่เพิ่งมารู้จักพี่ตอนซีซั่นหก เพราะว่าถ้าหนูรู้จัก ถ้าหนูรู้จักพี่เร็วกว่านี้หนูอาจจะ หนูอาจจะได้รู้จักพี่มากกว่านี้ก็ได้ ตอนที่หนูได้ดูพี่เล่นซีซั่นสามอ่ะ หนูไปดูย้อนใช่ไหม หนูได้ดูอ่ะ หนูรู้สึกว่าพี่ไม่ได้กำลังเล่นเกมอยู่ ไม่ได้กำลัง roleplay อยู่ แต่มันเหมือนเป็นชีวิตของคนคนหนึ่งเลย มันเหมือน <coughs> ตอนที่ฮาวจบโลมันเหมือนกับ ว่าเป็นเรื่องที่มีคนตายจริงๆอ่ะ มันมันทำให้หนูร้องไห้กับตัวละครตัวหนึ่งที่เหมือนคนจริงๆอ่ะ ตอนนั้นแบบ มันสุดยอดจริงๆ ที่พี่ไม้เล่นมา พี่ไม้สื่อความรู้สึกออกมาได้ดีมาก อย่างกับว่าพี่ไม้เป็นคนนั้นจริงๆ หนูอยากบอกพี่ว่าพี่เก่งมากๆ เก่งที่สุดแล้วค่ะ ใน ซีซั่นหกก็เหมือนกัน ทุกทุกซีซั่นที่พี่เล่นมามันดีหมดเลย แล้วไม่ว่าพี่มาพี่จะหายไปนานแค่ไหนหนูจะรอเสมอ พี่ไม้ต้องพักผ่อนเยอะๆนะ ถ้าไม่ไหวอย่าฝืนมาไลฟ์นะคะ เซชินเป็นห่วง เซชินคนนี้เป็นห่วงพี่ไม้มากจริงๆ แล้วก็ตอนนั้น ปีที่แล้วที่พี่ไม้ไปงาน ที จี เอส ใช่ไหม จริงๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะ คนเยอะมากเลยนะ รถก็ติด ที่ที่จอดรถก็ไม่มี ตอนแรกจะไม่ได้เข้าไปหาแล้วด้วยซ้ำ แล้วพอเข้าไปคนก็เยอะอีกค่ะ แทบไม่เจอ ท้อมาก จริงๆ สักพัก แต่สุดท้ายแม่ก็พาไปจนเจอ แบบดีใจมากๆ ตอนนั้นกรี๊ดอยู่ในใจแล้ว ถ่ายรูป แล้วได้รูปมาด้วย ได้รูปมาด้วย ถ้าถ้าตอนนั้นพี่ไม้ไม่ย่อให้หนูอะ ในรูปมันคงยืดอะ หนูคงเห็นครึ่งตัว เพราะว่าหนูกับพี่ไม้ห่างกันเกือบสี่สิบเซนเลยแหละ แบบ สูงสูงมาก แต่เป็นสูงที่สวยอะ สูงสูงสวยหล่อ แต่ไม่รู้ว่าหนูหน้าเหวี่ยงไปหรือเปล่าตอนนั้น มันแบบ มันคนเยอะมันวุ่นวาย หนูไม่ชอบที่วุ่นวายอะ แต่ว่าหนูไม่กล้าชวนคุยอะ มันมันไม่สนิทเท่าไหร่ หนูไม่กล้า หนูไม่รู้ว่าหนูพูดอะไรได้บ้างด้วยแหละ แต่ว่าตอนนั้นแบบดีใจมากๆที่ได้เจอ ได้เจอคนที่ทำให้เรามีความสุขขนาดนั้นอะ แล้วก็ เรื่องโดเนท ใช่ อันนี้อยากพูดมาก โดเนทใช่ไหม ที่พี่ไม้เห็นหนูโดเนทไปเยอะๆอะหลายพันบาทนั้นน่ะ
สวัสดีครับผม
หนูเต็มใจให้พี่ไม้มากๆเลยนะ เพราะว่า
แม่งช้อนเกือบปลิว
มันคุ้มค่ายิ่งกว่าสิ่งที่พี่ไม้ให้หนูอีก
โหแก้บนเหรอครับวันนี้มาแก้บนถูกไปแล้วนะครับขอบคุณมากเลยครับยืนยังเซครับ
ความสุขที่พี่ไม้ได้ให้ ให้ ได้
ถือว่าวันนี้คุณขึ้นมาเป็น top สี่แล้วครับขอบคุณมากที่มาแก้บนกับผมครับทีหลังแก้บนเยอะๆนะ
โอ้ยลิ้นพันอะ ได้ให้หนูมา หนูแบบ มันมันดีจริงๆนะ
อันนี้ย่อนะครับจริงๆก็ยินดีด้วยครับผม
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่หนูให้พี่ไม้ไป
เป็นท้อแล้วนะโว้ย
หนูไม่เคยเสียดายเลยจริงๆ
เธอสลับปืนกับ
ให้เพื่อนร้อยหนึ่งหนูยังเสียดายอะ แต่ให้พี่ไม้ให้เป็นพันเป็นหมื่นหนูให้ได้นะ เงินนั้นอะเป็นเงินของหนูเอง บางทีหนูแค่คิดว่า มันอาจจะเยอะไปสำหรับเด็กอายุสิบห้าคนหนึ่ง
ยีนยังเซ คือ โอเค จริงๆวันนี้ผมเตรียมมาขอบคุณคุณยีนยังเซด้วยเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะคุณยีนยังเซเขา
มันเยอะเกิน จนเกินความจำเป็นไปสุดๆเพราะยังไงหนูก็ใช้ไม่หมดหรอก
donate มาแล้วผมไม่ได้อ่าน ขอบคุณมากเลยสำหรับหนึ่ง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 
ก็เลยเอามา
ผมมากลับไปนั่งย้อนไลฟ์ใช่ไหม
นั่นแหละเอามาให้พี่ไม้
ผมไม่ได้ดูนะว่าแบบหน้าจอมันมีอะไรอยู่ใช่ไหม
น่าจะคุ้มค่ากว่าเยอะเลย
ผมเห็นพิมพ์คนพิมพ์ว่าหนึ่ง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 ผมก็
เพราะว่าสุดท้าย
หนึ่งอะไรวะตอนนั้นผมผมไปทำอะไรเลขหนึ่งวะเออผมก็เลยงงเว้ยผมก็ย้อนกลับไปอีกอีกกดกดแบบอะไรวะกดกดถอยอะถอยหลังตึ๊ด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 
หนูก็ เดี๋ยวก็ได้มันอีกอะ เอาจริงๆอะ มันแบบ ทำไมเขาให้หนูเยอะจังเลย
เอ้าคุณยีนยังเซ donate มาจังหวะที่แบบผมแบบเขาเรียกอะไรนะ
แต่ว่าถึงหนูจะบอกว่าหนูไม่อยากได้ ถ้าเขาไม่ให้หนูก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาให้หนูก็ไม่ให้คืนแล้วนะคะแค่นั้นแหละ
พูดอย่างอื่นอยู่พอดีเลย เออผมก็ตกใจขอบคุณมากเลยคุณยีนยังเซ
อืม
หกวันสุดท้ายกับ
แล้วก็พี่ไม้ไม่ต้องกลัวหนูไม่ได้กินของอร่อยนะคะหนูซื้อกินทุกวันเลยค่ะ
คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่เว้ย สี่หมื่นสองแล้ว เดินทางไกลไกลเดี๋ยวเก็บไว้พรุ่งนี้บ้างโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ไว้พรุ่งนี้บ้างครับ
หนูซื้อซื้อกินทุกวันจริงๆนะ ของอร่อยอ่ะ ซื้อจน
คุณยีนยังเซ
เปต่อ
ซื้อเท่าไหร่เงินก็ไม่หมดไม่ทำ
พี่บอกไปแล้วพอแล้วคุณยีนยังเซ
อืม นั่นแหละเศร้าเลย บางทีก็อยากไม่มีเงินใช้บ้าง เพราะบางทีแบบ บางทีมันรู้สึกแปลกแยกจริงๆนะ
งอมไง
เวลาเพื่อนไม่มีเงินเลย แต่เรามีเยอะอะ มัน มันรู้สึกเหมือน
อ้าว ไม่ตรงนะครับ
หลับไม่ฝัน
เรา
สี่เจ็ดแปด
นะคะ
เราดู
แปดเจ็ด
ฮิฮิ
เป็นคนเดียวเรา
นะทำไงอ่ะ
เราดูแปลกแยกอะ เราไม่เหมือนคนอื่นอะ ก็เลยแบบไม่ ไม่อยากมีขนาดนั้น แล้วก็น่าจะเรื่องสุดท้ายแล้วแหละมั้ง ก็คือจริงๆอะ ตอนไปย้อนซีซั่นสี่อะ ไม่สิ ก่อน ก่อนย้อนซีซั่นสี่อะ รู้สึกคุ้นเสียงพี่ไม้แปลกๆ เหมือนเคยได้ยินมาก่อน ก็คือตอนนั้นก่อนจะรู้จักพี่ไม้ เรารู้จักพี่เฟียวใช่ไหม แล้วก็พี่เฟียวอ่ะ เล่นซีซั่นสี่ด้วย มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ ที่เลมี่กดกิ่งเล่นหน้าประตูใช่ไหม แล้วดิเลกก็ออกมา ตอนนั้นน่ะ เลมี่ก็พูดว่า เมื่อไหร่เราจะไปกันสักทีอ่ะ ท่านพ่ออะไรประมาณนั้น และทีนี้ตอนนั้นน่ะตอนที่ดูฝั่งพี่เฟียวอยู่อ่ะ
ข้าว่ามันเสียเวลามากเกินไปแล้วท่านพ่อ เมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะไปกันสักทีอะ
คือแบบความประทับใจแรกมัน มันเหมือนกับตอนแรกที่เจอลูซิเฟอร์เลยก็คือเสียงหล่อมาก ตอนนั้นก็คือจำไว้แล้วนะ ว่าคนเนี้ยเสียงหล่อมาก แต่ด้วยความที่แบบตอนนั้นไม่ได้ไม่รู้ว่ามันเรียกว่า Minecraft Roleplay เลยไม่ได้ตามหา นั่นแหละ แล้วพอไม่ได้ตามหาก็เลยไม่รู้ แล้วพอตอนนั้นน่ะ ดูซีซั่นหกจบใช่ไหม มันก็แบบ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกคุ้นเสียงพี่ไม้แปลกๆวะ ก็เลยเริ่มหา สักพักหาจนเจอซีซั่นสี่ถึงได้รู้ว่าพี่ไม้กับเลมี่อ่ะ คือคนเดียวกัน แล้วแบบ อึ้งอ่ะ แบบจริงๆแล้วเรารู้จักเขามาก่อน ถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะ แบบสุดยอดไปเลยอ่ะ นั่นแหละ ตอนนั้นก็ดีใจมากๆที่ได้เจอคนที่ จะบอกว่าจะตามหาก็แปลกๆ เพราะตอนนั้นไม่เคยคิดจะตามหา นั่นแหละนะ แต่ก็ดีใจที่ได้เจอนั่นแหละ ดีใจจริงๆที่ได้เจอพี่ไม้ อ่ะอ่ะขอประโยครวมแล้วกันนะ เอาเป็นว่าสรุปแล้วก็คือหนูดีใจมากๆ มีความสุขสุดๆไปเลยที่ได้เจอพี่ไม้ ได้เจอคนคนนี้ ได้เจอ ไมกี้ของเซชิน ได้เจอคนที่ทำให้เซชินมีความสุขขนาดนี้จริงๆค่ะ แล้วก็หนูขอบอกว่าหนูเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่อยากจะสนับสนุนพี่ไม้ไปตลอด และหนูจะไม่เคยหายไปไหน ถ้าพี่ไม้ต้องการกำลังใจ หนูก็พร้อมจะให้ หรือถ้าพี่ไม้มีเรื่องเครียด หนูก็พร้อมจะรับฟังเสมอ ถ้ามีอะไรไม่ไหวจริงๆ พี่ไม้ไปพักเลยนะ อย่าไปสนใจที่คนอื่นเขาพูดเลย เพราะชีวิตมันเหนื่อยจริงๆ ถ้าต้องสนใจคำพูดของคนอื่นตลอดเวลา แล้วก็บากะไม่หายไปไหนหรอกนะ น้องก็แค่ไปเดินเล่นแถวบ้าน เดี๋ยวน้องก็กลับมาเอง น้องไม่ได้ไปไหนไกล น้องอยู่ในใจพี่ไม้เสมอ และหนูก็คิดว่าน้องไม่อยากจากพี่ไม้ไปไหนหรอก ถ้างั้น พี่ไม้ก็ดูแลตัวเองดีนะคะ หนูจะอยู่ตรงนี้เสมอนะ และสุดท้ายก่อนจากกันไป เอาจริงๆ อยากทำคลิปแบบนี้มานานแล้ว แต่ว่าก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี คือเราไม่ได้เป็นคนที่ตัดคลิปเก่งขนาดนั้น และเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้นด้วย เรื่องการพูดก็เหมือนกัน เราเป็นคนที่สื่อสารไม่เก่ง พูดอะไรก็ลิ้นพัน เป็นคนที่พูดไม่ชัด แต่เราก็อยากจะพยายามทำให้ดีที่สุดจริงๆ และทุกสิ่งที่พูดออกมานั้น มาจากใจจริงๆเลย แม้ว่าจะตัดคลิปได้ไม่ดี แต่ก็หวังว่าถ้าพี่ไม้มาเห็นก็จะชอบนะ เอาจริงๆตรงนี้เกือบจะไม่ได้พูดแล้ว เพราะว่าถ้าเราพูด มันก็จะมีแต่เสียงแล้วก็ภาพ ซึ่งมันคงเรียกว่าตัดคลิปไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่เราก็ไม่อยากให้มันมีแต่ตัวหนังสือ ก็เลยมาพูดจนจบ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ